จะเชิญ ท่านผู้ปฏิบัติได้ออกมาแสดงความรู้สึกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มต้นคุณไพบูลย์ก่อน นะคะไม่เคยปฏิบัติธรรมมาก่อน นะคะแล้วก็เพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรก ช่วยมาเล่าให้เพื่อนๆผู้ปฏิบัติได้ฟังหน่อยค่ะว่าความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรียนเชิญคุณไพบูลย์ค่ะ
กราบนมัสการท่านพระอาจารย์มานพและคณะสงฆ์ทุกรูปครับ แล้วก็สวัสดีธรรมะสวัสดีกับเพื่อนๆผู้เข้าอบรมทุกท่านครับ ผมชื่อไพบูลย์เอี่ยมแสงชัยรัตน์นะครับ ได้มีโอกาสดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มา ปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ อาจจะเป็นเพราะว่ามีบุญกุศลเก่าอยู่ ส่งผลให้ ผม และภรรยาได้มาร่วม เข้าคอร์สนี้นะครับ สาเหตุมาจากเมื่อวันที่1ถึง10พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผมมีโอกาสได้ไปทัวร์สังเวชนียสถาน โดยลูกๆเป็นสปอนเซอร์ให้ไป โดยจัดโดยดร.สุรีมาศ นายกสมาคมพุทธ สมาคมแห่งประเทศไทย ในทริปนี้ได้เจอกับญาติธรรมท่านหนึ่ง คู่หนึ่งครับสามีภรรยา ชื่อคุณปัญญา ในวันท้ายๆของการ ทัวร์สังเวเธอก็เข้ามากระซิบถามผม ว่าเคยปฏิบัติ บูชาอะไรหรือเปล่าผมบอกไม่มีเลย ที่ผ่านมา ทำได้แต่อามิสบูชา คือมีบุญที่ไหนใครบอกบุญมาเราก็ไปทำ มีทานที่ไหนให้เราทำเราก็ไปทำทาน แล้วก็ทำบุญตักบาตร ทุกครั้งที่มีโอกาส ในระยะ 5-6 ปีหลังนี้ ทำใส่บาตร ได้เกือบทุกวันถ้าไม่ติดธุระอะไรนะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุที่ผมได้มาในวันนี้ ญาติธรรมท่านนั้นก็บอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เขาขออนุญาตแนะนำ มีสถานที่หนึ่ง ที่ผมน่าจะมาลองดู เขาแนะนำว่าสถานที่นั้นก็คือศูนย์ปฏิบัติธรรม 84 พรรษาราชนครินทร์ แล้วก็ใกล้ๆนี้จะมีคอร์ส 1-5 ธันวา ถ้าผมจัดเวลาได้ น่าจะหาโอกาสมาสักครั้งหนึ่ง ผมได้ฟังแล้ว อาจจะ เป็นบุญของผมก็ได้ไม่เคยมีใครแนะนำให้ผมมาเลย ท่านนี้แนะนำ ผมก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวผมจะไปจัดโปรแกรมดูถ้าผมลงตัวผมก็จะมา ก็นี่แหละฮะเป็นที่มาที่ผมได้มาเข้ามาปฏิบัติธรรมร่วมกับทุกท่านในวันนี้ การปฏิบัติธรรมของผม เดิมที่ผมเข้ามาไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะได้รับอะไร
ไม่ให้เขานั่ง
จากการปฏิบัตินะครับ เขาให้ปฏิบัติอะไรก็ทำตาม และเนื่องจากอาจจะเป็นบุญเก่าอีกนั่นแหละฮะ ทำให้การให้ปฏิบัตินี้ผมก็มีวิริยะ พยายามทำตามที่พระอาจารย์แนะนำ และเมื่อทำไปแล้ว ประกอบกับ พระอาจารย์มา ให้คำอธิบายเพิ่ม ในวาระต่างๆก็ทำให้ผมเข้าใจอะไรมากขึ้น แล้วก็ซาบซึ้งเป็นอย่างมากต่อการปฏิบัติในครั้งนี้ แล้วคิดว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของผมและภรรยา ทำให้ผมมีโอกาสปฏิบัติ ใน เชิงลึกได้ต่อไปครับ ก็ขอขอบพระคุณ เพื่อไม่ให้เสียเวลาขอบพระคุณขอกล่าวเพียงแค่นี้นะครับ และถือโอกาสนี้ขอบพระคุณสะพานบุญกำแพงบุญครับ ที่อำนวยความสะดวกและก็จัดให้มีคอร์สนี้เกิดขึ้น ขอบพระคุณมาก
ยินดีค่ะยินดีมากๆนะคะ
ขออนุโมทนาบุญครับ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะอนุโมทนาค่ะ